ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
ไปทำไม
เมื่อวานผมไปซื้อทองสาวๆยืนมองจะโดนฟ้องแล้วนะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอพออย่าไป
เขาร้องไอ้แจ๊คจะโดนฟ้องอยู่จะร้องอีกเพลงนี้
ไม่เป็นไรเพลงของน้องๆจริงหรือเปล่า
โอ้ยร้องได้ อ้าวตลกก็แหมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ไม่มีนะ
ไม่มีการฟ้องร้อง
ครับผม
ครับผม
วันนี้คืองาน
ครับผม
แสดงความยินดีกับท่านนายพล คนใหม่
ครับผม
นะครับ
นะ
ท่านพลตรี โกศล ชูใจ
ครับ
เป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
เจ้านายของเราเอง
ครับผม
ครับผม
ซึ่งวันนี้ทีมงานตลกคณะเราก็มาจากกะฉ่อน ดอทคอม
นี่เลยนะฮะกะฉ่อน ดอทคอม นะฮะเข้าไปดูได้
อ่า
มีคลิปสนุกสนุก
อ๋อ ดับเบิลยู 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 กะฉ่อน ดอทคอม
อ่า
ถ้าเป็นทางโซเชียลแคมก็กะฉ่อน ดอทคอม
ครับ
ถ้าเป็นทาง YouTube ก็ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน ดอทคอม
ครับ
Facebook ของเราที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ด
ครับ
และอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม
อ๋อ
เรามีคลิปดีๆเด็ดๆโดยเฉพาะคลิปหนังโป๊
ว้าย
เราไม่มีเด็ดขาด
เออ
นะเพราะของเรานี่จะเป็นสื่อกลางที่ออกไป
ไม่มี มีแต่ดีๆมีสาระฮาฮาสนุกสนานให้ความบันเทิง
โดยบอสใหญ่ของเรา
ใครครับ
นายห้างวิทย์วัดอรุณ
อ่า
เป็นคนเสียงดังฟังชัด
ครับผม
บางท่านคิดว่าเอ๊ะพี่วิทย์นี่เป็นคนที่พูดจาเสียงดัง
เออ
ชอบด่าเสียงดังด่าคนนู้นด่าคนนี้
อ่า
แต่ถ้าท่านลองคบจริงๆแล้วนิสัยส่วนตัวของท่านนะครับ
เป็นยังไง
หนักกว่าอีกนะครับผม
<laughs> เป็นคนจริงใจ
หนักนี่คือเรื่องสาระให้ความรู้
เออ
อ่า
ว่ากันไปวันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ก็มารวมตัวกัน
มาเชิญสักนิดหนึ่งครับ
สักเพลงหนึ่งไหมฮะคุณต้น
จัดไปเลยฮะแนวเพื่อเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตสักเพลงฟังแล้วก็ให้เจริญอาหารกันไปด้วย
ฟังแล้วก็ ย่อยอาหารไปเรื่อยๆเพื่อชีวิตแล้วกันฮะ
อ่ะสักเพลงหนึ่งก็แล้วกันคุณต้น เออผมขอได้ไหม
ขอได้ครับผม
คุณจะร้องของใคร
ผมจะร้องของบ่าววี
ชื่อเพลงอะไรฮะ
ฝากฟ้า
ฮะ
ฝากฟ้าของบ่าววีครับ
ผมผมขอเปลี่ยนได้ไหมฮะ
คุณจะเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ
ให้คุณร้องเอ่อเอ่อฝากเมียของบ่าวไพ่ได้ไหมฮะ
ครับผม ฝากเมียของบ่าวไพร่
ฝากเมียแทนฝากฟ้าได้ไหม
ถ้าฝากเมียนี่ท่านเกรงว่าจะฟังกันไม่ได้นะ
โอ้ยฟังเลยครับผม
เอาเพลงผมจะร้องให้ฟังฝากเมียครับผมนะฮะ
ครับผม
มองเมียเราวันนี้มันดูไม่ดีหงุดหงิดขวางตา หย่อนยานสังขารลอยลาดูไม่สบายตาพาหัวใจหวั่นไหว คิดถึงตอนที่เธอสาวทั้งอวบทั้งขาวเธอสวยกว่าใคร เดี๋ยวนี้เธอแก่เกินไป
มันเพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นอะไรและก็ไม่ตายสัพี
นี่มันงานอะไรเนี่ย
ร้องถึงงานคุณเมียหลวงเลย
โอ้ฟ้าจ้า โอ้ฟ้าจ้าฟ้าคำคืนนี้ฟ้าคำคืนนี้ ช่วยพาเมียพี่
พาเมีย
สักเปียงได้ไหม
สักเปียงได้ไหม
โอ้ลมเอ๋ยเฉยอยู่ทำไม
เฉยอยู่ทำไม
ช่วยพัดเมียไป
ไปไหนเฮ้ย
ให้ไกลลูกตา โอ้เมียเรา
มันเป็นยังไง
นั้นเข้าตำรา
ตำราอะไร
แก่ง่ายตายช้า ฉันเอื้อมละอาเหลือคน
ถูกใจตบมือเป็นกำลังใจกับศิลปินหน่อยครับขอบคุณมาก
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม